สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็เนื่องด้วยเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็จะทำน้ำสรง พระด้วย แล้วก็สรง ใครบ้างลูก
ยายกับตากับแม่
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะกำลังทำน้ำสรงพระอยู่นะคะ แป๊บนึงลูกพอก่อน แล้วก็ใส่ดอกช้างน้าวด้วยลูก ช้างน้าว ช้างน้าวลงไปนะคะ โอเค และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมาใส่น้ำอบนะคะ ให้หอมๆจริงๆเราก็ใส่ไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าน้องอยากทำนะคะ น้องก้าวกับจันเจ้านะคะน้องก้าวให้พี่จันเจ้าทำด้วยลูก ทำน้ำสรง พระในบ้านนะคะ สงกรานต์นะคะ
อย่าเยอะ
โอเค
มันเต็มดอกไม้เลย
นี่เหรอ
พอแล้ว
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
อย่าหอมเกิน
โอเค น้องก้าวนั่งลงครับ
แม่บีบเยอะไหม
อันนี้ก็ใส่
พอแล้วเดี๋ยวหมด มันจะเทไปเยอะเลย
แล้วก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็รอตา
หอมเกิน
มาก่อนนะคะ
หอมเกิน ไหนปืน
นี่เลย แล้วก็รอส่งน้ำนะคะ
น้ำอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอไปส่งน้ำตากับยายกันค่ะ
นี่ส่งน้ำตากับยายนะคะ
อยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้